อาสาพาชิม
สวัสดีค่ะ พบกับได้ในรายการอาสาพาชิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดวังหลังค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารคุณภาพระดับพรีเมียมในราคาสบายกระเป๋าที่ร้านนี้เลยค่ะ Bangkok Grill บรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงนั้น อาหารจะรสชาติอร่อยแค่ไหนตามมาชิมกันเลยค่ะ ว้าวคุณผู้ชมคะมาแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยนะคะ เมนูแรกที่ได้จะแนะนำเนี่ย อันนี้คือเป็นจัมโบ้เซตค่ะ เราสามารถเลือกตัวสเต็กได้ถึง 4 อย่าง แต่ได้เลือกที่ได้เลือกมาเนี่ยมีกุ้ง แล้วก็ไก่ย่าง spicy เนื้อบดแล้วก็ปลาย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมอันแรกกันเลยค่ะ กุ้งค่ะ คุณผู้ชมคะกุ้งมีความกรอบกำลังดีเข้ากับตัวซอสมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นไก่ย่างสไปซี่ค่ะ ตัวไก่ย่างสไปซี่เนี่ยนะคะ เราต้องใส่ซอสพริกไทยดำลงไปนิดนึงค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมและเมนูต่อไปนะคะเป็นเมนูสลัดปลาย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน ค่ะคุณผู้ชมคะในสลัดปลาย่างนะคะตัวซอสอ่ะจะมีความเปรี้ยวนิดๆค่ะกำลังดีซึ่งมันจะเข้ากับตัวปลามากเลยพอกินเข้าไปก็คือรสชาติจะกลมกล่อมมากอร่อยมากๆค่ะผักทุกอย่างในจานนี้สดทุกอย่างเลยค่ะอร่อยมากค่ะคุณผู้ชม ค่ะเรียกได้ว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาอิ่มอร่อยในราคาสบายกระเป๋าแบบนี้มาได้ที่นี่เลยค่ะร้าน Bangkok Grill ตลาดวังหลังเขตบางกอกน้อยค่ะหาไม่ยากค่ะระหว่างทางเชื่อมวังหลังกับวัดระฆังค่ะหรือท่านผู้ชมท่านใดหาไม่เจอสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้ได้และรายการอาสาพาชิมต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อาสาพาชิม